สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลมก็จะมีชาวราศีตุลราศีกุมภ์แล้วก็ราศีเมถุนนะคะ วันนี้จะเป็นการอ่านดวงรายเดือนประจำเดือนกันยายน 2566 เป็นดวงภาพรวมการงานการเงินเป็นเรื่องทั่วๆไปนะคะ แล้วก็อาจารย์ขอชี้แจงอย่างนี้ดีกว่านะคะ ตามที่อาจารย์สังเกตดูเนี่ยพอเราดูจากไพ่นะไม่ได้ผูกดวงเพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านจะอิงโหราศาสตร์ไทยหรืออิงดวงทางตะวันตก ซึ่งเขานับวันไม่เหมือนกันเนาะ สามารถดูได้ค่ะ เพราะว่าเราดูจากไพ่นะ โอเค เรามาดูพลังงานของ ชาวธาตุลม พลังงานไพ่จากไพ่คู่บุญ ไพ่คู่บุญนะคะ เป็นไพ่ของคนไทยนี่แหละนะ จะบอกว่ายังไง ไพ่คู่บุญ พลังงานไพ่ที่ท่านจะได้ เป็นไพ่นิมิตฝันค่ะ ไพ่นิมิตฝันแล้วก็หมายเลข27หมายเลขถัดไปเป็นหมายเลข29เป็นรูปคำว่าปลอดภัยเป็นรูปขวดวัคซีน <laughs> ทันสมัยเลยไพ่ใบนี้นะ โอเคแล้วก็ใบที่3ท่านได้ไพ่ ดีค่ะเป็นองค์ภาพ พ่อพระพิฆเนศนะแล้วก็เป็นรูปเหมือนมังกรนะคะขี่มังกรอะไรประมาณนี้ จากหน้าไพ่3ใบเนี่ยนะคะไพ่นำดวงของชาวธาตุลม อาจารย์เห็นพญามังกรแล้วก็เห็นพญานาคในดวงของท่านเนี่ยบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะในเดือนนี้ท่านมีเกณฑ์ได้โชคลาภก้อนใหญ่ๆหมายเลขที่ท่านได้นะ27 2940นะ หมายเลขจากไพ่คู่บุญเนี่ยนะคะและถ้าแปลจากไพ่เนี่ย หนึ่งแหละท่าน จะมีคนคอยเขาเรียกว่า support ดูแลมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง มีอะไรเข้ามามันเหมือนปัดเป่าอะคำว่าปลอดภัยวัคซีนเนี่ยเหมือนเรา ฉีดวัคซีนป้องกันโรค ไวรัส กันอยู่ตอนเนี้ยนะคะ เราก็จะใช้วัคซีนป้องกันอันเนี้ยท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องท่าน เพราะฉะนั้นมีทำให้ท่าน ปลอดภัยไร้กังวลใครที่คิดร้ายนี่แพ้ภัยเลยอาจารย์บอกงั้นเลยนะคะ แล้วท่านยังมีโอกาสได้รับความสำเร็จเพราะว่ามีคนสนับสนุน มีผู้หลัก ผู้ใหญ่สนับสนุนเขาสนับสนุนเพราะท่านมีความสามารถนะไม่ใช่แปลว่าท่านไปใช้ เขาเรียกว่า วิชาพิเศษในเรื่องของคำพูด <laughs> ประจบประแจงไม่ใช่นะท่านได้จากความสามารถของท่านจริงๆ นะฮะนี่คือสิ่งจะเกิดขึ้นกับ ชาว ธาตุลมนะโอเค เรามาดูจากไพ่ทาโร่ด้วย ไพ่ทาโร่จะบอกเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในเดือนกันยายน 2566 ว่าอย่างไรบ้างนะคะ ทำ balance มีการเปลี่ยนแปลงมีการปรับสมดุล มีนางฟ้าเทวดาให้พร มีพลังงานตาที่3ท่านอาจจะมี sense แปลกๆก็ได้นะ ในเดือนนี้เนาะ8ถ้วย2ดาบ7เหรียญ8เหรียญ The Emperor Judgment 5ดาบ Page of Cup ที่จริงไพ่ดีแล้วอาจารย์ไม่ดูหลังไพ่ก็ได้นะโอเค พลังงานนะคะอาจารย์มองอย่างนี้นะเอาเรื่องงานก่อนเนาะ ถ้าเป็นเรื่องงานแน่นอนแหละว่าไพ่8เหรียญน่ะ ชาวธาตุลมท่านน่ะเป็นคนที่มีพรสวรรค์ ทำงานเก่งมีความสามารถหลายอย่าง มีความสามารถ พิเศษเฉพาะตัว งานเนี้ยถ้าไม่มีท่านก็ไม่สำเร็จนะขาดท่านไปคนเดียวงานก็ต่อไม่ได้เลยบอกเลยเพราะฉะนั้นผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายเขาจะง้อท่านเลย เพราะท่านเป็นตัวชูโรงของงานนี้ของบริษัทนี้ก็ได้ท่านมีความสามารถพิเศษอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องงานจึงแปลว่าท่านยังมีความมั่นคงอยู่ตรงนี้ได้ตลอดไปแล้วแต่ท่านเลยอะไรประมาณนี้ ท่านยังมีโอกาสได้การสนับสนุนนะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งเนาะการเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีในเรื่องงานงานมั่นคงบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ไปดูงานต่างประเทศ ผู้ใหญ่เสนอไปก็ได้เนี่ยนะคะหรือถ้าท่านทำธุรกิจส่วนตัว ก็แปลว่าธุรกิจท่านขยายเติบโตนะ แบบนี้เลยถ้าเป็นเรื่องเงินล่ะโอ้เงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำไหมฮะ ถือตะกร้าไปเก็บเอาเงินเลยเนี่ย8เหรียญ7เหรียญหรือบางท่านอาจจะลงทุน เกี่ยวข้องกับหุ้นหรืออัตราเงิน แลกเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่นะคะจากที่ผ่านมาอาจจะ โดนมีปัญหานิ่งๆไม่ นิ่งมานานอะอะไรนะที่เล่นหุ้นเขาบอกติดดอยเหรอ เดือนนี้แปลว่าเปิดละนะคะเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้นได้ผลประโยชน์ได้กำไรเพิ่มขึ้น ได้มีโอกาสทางการเงินดีๆเข้ามา เรื่องเงินก็จะแปลอย่างนี้ส่วนไพ่ที่เห็นเนี่ย น่าจะเป็นเรื่องของความรักนะ ในตำแหน่งความรักเนี่ยขึ้น2ดาบเนี่ยละ ความคิดเห็นขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งท่านก็จะมองว่า คนคนนี้ ไม่เขาเรียกว่าไม่รู้จักเอาอกเอาใจท่านพูด เขาเรียกว่าแข็งคำพูดเนี่ย นะ5ดาบ2ดาบ แข็งไม่เอาอกเอาใจท่านต้องการความรักอาจารย์มองท่านน้อยใจ8ถ้วยถึงขั้นแบบ มีความคิดอยากมูฟอยากไปละ แต่ก็ไม่ได้เลิกกันจริงนะแค่คิดเหมือนคิดน้อยใจคิดอยากให้เขาเอาอกเอาใจทั้งที่ท่านก็รู้อยู่แล้วแหละว่าคนคนนี้ยากเลย ตำแหน่งความรักเป็น Emperor นะคะบางท่านก็คุยกับชาวต่างประเทศก็ได้คนทางไกลเนาะแบบนั้นอยู่ ก็งงแงงงแงงกันบางท่านก็บล็อกกันไปก็มีนะเนี่ยบล็อกกันไม่คุยกันหรือบางท่านก็ เคยคุยเยอะแหละแต่ตอนนี้คุยน้อยลงแล้ว action จะเป็นยังไงเนี่ยเรื่องของความรัก คือยังมีไพ่8เหรียญอยู่อะยังมีเด็กถือถ้วยอยู่ไม่เลิกกันหรอก บางทีก็แค่พูดท่านอาจจะบอกเลิกเขาหรือเขาบอกเลิกท่านเสร็จแล้วก็ หมุนกลับมาเหมือนเดิมอะ Judgment Temperance กลับมา เริ่มต้นกันใหม่อีกเหมือนกับ ดวงท่านกับคนรักเนี่ยเป็น แบบในแนวทั้งคู่บุญคู่กรรม รักรักเลิกเลิกอยู่ประมาณเนี้ยนะคะ คือ พออีกฝ่ายหนึ่งแข็งอีกฝ่ายหนึ่งก็จะตามง้ออยู่เหมือนกันแหละแต่ส่วนมาก ท่านน่าจะเป็นฝ่ายที่ประนีประนอมมากกว่าเขาอยู่เหมือนกันนะคะแต่ยังไงอาจารย์ก็ว่าเขาก็รักท่านอยู่นะแต่แค่ถ้าใครมีอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ก็ยังไม่ได้บอกว่าชัดเจนไปถึงขั้นเปิดตัวแบบ อะไรมากมายแต่แค่ชัดเจนในแง่ว่ายังไง ยังไงเดือนนี้ก็ไม่มีการเลิกกันไม่มีการทิ้งกันแบบจริงจังคือบางท่านบล็อกกันไปก็เปิดบล็อกเหมือนที่อาจารย์ว่าใจเย็นนะคะใครมีปัญหาความรักอยู่รอการปรับความเข้าใจรอได้แน่นอน เดี๋ยวก็ดีขึ้นนะคะ ส่วนพลังงานในเรื่องของ การเสริมโชคเสริมดวง เรื่องของความสำเร็จนะคะไพ่ Judgment ถวายพวก ระฆังหรือไม่ก็เครื่องเสียง ไมโครโฟน นะคะเครื่องกระจายเสียงให้กับวัดได้หรือบริจาคโลงศพ นะคะ ผ้าขาวห่อศพอย่างเงี้ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีเสริมดวงท่านได้นะถวายน้ำถวายเครื่องดื่มหลอดไฟไปด้วย ปังปังเลยค่ะทำแบบนี้นะคะท่านก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามาในเรื่องของโชคลาภได้ด้วยนะคะมีโชคได้นะคะไพ่8เหรียญเนี่ย8เหรียญออกมาสวยๆเลย ในดวงท่านนี่มีตัวเลขสวยๆเหมือนกันนะ นะคะมี88 74เนี่ยก็สวยในดวงนะคะอาจารย์มองแค่ตัวเลขเฉยๆนะคะ โอเคหรือหมายเลขคู่บุญก็เป็น272940นะคะ ก็ประมาณนี้ดวงของชาวธาตุลมเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมถ้าถูกใจฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ